ว้ายสิล่นแล้ว มาเอาแล้วมาล่นแล้ว
จูมาเอาจู
ลงแล้วลงแล้วลงดินแล้ว
แม่มันสิเหยียบแน
ว้ายเห่ยียบแล้วเนี่ย
เคขี้พุ่นบ่เซอซ้ำ โอ้ย หยิบเอาโลดหยิบเอาโลด มันมีเข้ามาเอาโลด เข้ามาเอาให้
เอาหยิบแล้วแม่หยิบแล้วแม่ นั่นคู่อีวิวไป เอา
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคน หนาวมื้อนี้หนาว หนาวแห้ง ทั้งลมทั้งหนาว สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งงัวกำลังสิคลอดลักษณะมันสิเป็นจั่งใด มันสิใกล้คลอด อันนี้งัวตัวนี้ อีกบ่โดนนี่ ให้สังเกตเบิ่ง เงาหางมัน เงาหางมันสิลั่นแล้วนี่ สะโพกกระดูกสะโพกมันลั่นออกจากหาง สังเกตเห็นบ่นี่ แล้วก็นมมันก็สิตึง แบบนี้นะ เขานองโลดเดี๋ยวนี้ เตรียมระวัง มันสิลักคลอด นี่ตัวหนึ่งนี่ก็ใกล้แล้วนี่ก็ได้ สองตัวนี่ตัวใดได้สิออกก่อนกัน สังเกตเบิ่ง เงาหางมันมันสิลั่น กระดูกสะโพกมันสิขยาย ตัวนี้เพิ่นสิยัง โดนอยู่ดอกอยู่โดนจักหน่อยตัวนี้ นี่สิออกเร็วๆนี่แล้วนี่ ท้องมันก็สิแวบลงจักหน่อยไก่มันใกล้สิออกนะ เพราะว่าลูกมันมาอยู่ช่วงสะโพกล่ะ อย่าเผลอกันช่วงซำนี้นั่น บ่โดนสองสามมื้อ เตรียมเขานองโลด นี่งัวงัวแม่สาวลูกแรก มีแต่งัวแม่สาวสิออกอยู่จักตัวนอ หนึ่ง นี่ก็แม่นแม่สาวนี่ก็ท้อง ตัวดำพุ่นก็แม่นพุ่น แม่สาว โอ้ตัวหนึ่ง แล้วก็แม่สาว อันนี้บ่โดนดอก จักหน่อยก็ออกแบบนี้นะ ถ้ามันเจ็บท้องแล้วมันสิมาอยู่นำหมู่ดอกมันสิกระวนกระวาย บางตัวก็ฮ้อง ย่างพุ่นย่างพี่ปุดพุ่นปุดพี่ นั่นแสดงว่าอาการเจ็บท้องแล้ว สิออกลูกแล้ว หญ้าก็บ่กิน พูดเลาะไปกี่พูนไป นกนี่ก็มาหากินแต่น้ำงูเอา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 ไม่เคยกินเอา งูมาแล้วมาหากินน้ำโลดอันนกนี่ก็ได้ มาประจำ เอาเอาเอาได้บ่ได้บ่เติบ เอาได้กินแล้วเว้ย ป้อมมาจับนกนี่ป้อม นั่นนกนั่นนะนั่น พุ่นไปแล้วพุ่น มาแล้วมาแล้วเอาเอานกไปไล่นกไปป้อม นั่นไล่นกเลยเร็ว นกนั่นนะน่ะ ไล่คุบนกกันเร็ว ป้อม ไล่คุบนกกันนะน่ะ เอา หากินแมงไม้ นกนี่หูอยู่ได้นี่ บ่แม่นหูกระปูตามทุ่งนาน่ะ เอาเอาตกตกเอาเอาเอา ตกพลาด คุ้นแท้ฮะนี่นกก็จังคุ้นก็เราก็ได้ ไปป้อมไล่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 เอา กัดเอา ไปไล่ป้อม ไปไล่นกคุณ เดี๋ยวล่ะไปไล่เอา ไล่นกแล้ว พูดนกนั่น ไปไล่นกไป งัวเนี่ยมันสิตั้งท้องอยู่เก้าเดือนหรือ ประมาณ สองร้อยแปดสิบหกวัน นับจากมือผสมติด นับไปเลยครับ สองร้อยแปดสิบหกวัน บวกลบบ่เกินหา นั่นละมือคลอด ถ้าจำมือผสมได้ นี่ก็แม่สาวตัวนี้ก็ได้แม่ดำนี่ บอกง่ายดอกตัวนี้ มีงัวทองอยู่ประมาณจากตัวว่าหนึ่งสอง สามสี่ ห้า หกเจ็ดมีเจ็ดตัวงัวทองอยู่นี่ ตัวนี้ก็สิออกกำลังหมู่ตัวนี้ ผสมติดแล้ว ใส่พอพันธุ์ในคอกนี่ผสมกันเองเลย อ๋อรู้แล้วอันนี้เบิ่ง อืม หนาวบ่ อืม หลังออมมือกืดนี่เด้นี่ มันก็จะอ้อแล้วนั่นน้องงูนั่น
วัวอ้อลูก อุ้ยน้องมันกำลังสิอ้อ มันมืดจักหน่อยทางยอดแสง
ลูกมันออดตอนหรือวะก็ดึกออซอยมันอยู่
คืนนี้บ่แล้ว
ตื่นมื้อเช้ามาแล้ว
ลูกมันตัวน้อยแท้ ออแหละ
ตื่นมื้อเช้ามาละเห็น
หลัก
อันนี้เป็นให้เขาอีกเพื่อนนี่
ปากกระป๋อมเพื่อปอมกระป๋อมให้ค่อยค่อยย่างหมาฮะนะ
บักปอมเฮา แต่ว่ากระปอมเฮาแบบมันเฮาเพ้อกระดอไปเฮาหมูน้อย เอาดู
เอาปิ้นไปเรื่อยไปถ่าย
เออ
มันมีให้ลูกกินนมมาเลย
โค้งเนี่ย
กำลังอ้อ
แต่ละตูน
กำลังออกละออกมาถุง
โอ้ยตกเทือขี้พุ่นแล้วล่างยากสิตายนี่ล่างเทือ
เอาเพิงไปเอาเพิงมาเสิร์ฟบ่เซลนี่
เทือขี้พุ่น หุบเสือที่ละหุบเพิงที่ละกันมัน
ขี้พุ่นแหงเต็ก มันสิอยู่อยู่บ่เผิง
เอาไป
ยายยายให้โทนั่น
มูมันจะมีมากินโลด
เออหมูสิไปกินเพิงแล้ว
เออกินก็ยายมันโทแล้วเนาะ
ผัดวิเฮอลูกกินหนุ่ม
มึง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  โอ้ลูก เป็นน้องอย่างนี้โอ้โอ้แต่เอ้ยมันข้าวน้องมันก่อน ข้าวน้องมันก่อน
พุ่นอ่ะ อันนี้เฮอลูกกินหนม โหก็ได้ ทำไมเธอเป็นแบบนี้
โอ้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 ยรุดอันนี้แล้ว
ทำไมเธอเป็นเยี่ยงนี้
มันสิรุดแล้วเด้อน่ะ
เข้าไปสิ
มึงมึงไปเอาอันคิงคิงอันนั้นมันเกิดก่อน
เนอะ ยูทูบเบอร์ ว้ายสิล่นแล้ว
คลิปเดียวทาย
มาเอาแล้วมาล่นแล้วจัว
จูมาเอาจู
ลงแล้วลงแล้วลงดินแล้ว
แม่มันสิเหยียบแน
ว้ายเห่ยียบแล้วเนี่ย
เคขี้พุ่นบ่เซอซ้ำ โอ้ย หยิบเอาโลดหยิบเอาโลด
เอานิ้วติ
มันมีเข้ามาเอาโลด เข้ามาเอาให้
ยันแม่มันเกิน
มันจะสนเนาะไอ้โหยกยอกอยู่ ไปแบบกระป๋องนี่แม่
นี่ผู้นี้ต้องไปลักเข้าเอาทางนี้เอา
เจ้าได้ทั้งเหมามิวมามิว กูสิรอดมันเถอะ
อันเปิดเปิดอันออกอันนิ้วเปิดเปิดอันประตูออกขั้นหนึ่ง เพื่อเลยก็จะได้
หยิบเอาจู
หามก็ตกใจ
เอายิบแล้วแม่ยิบแล้วแม่ นั่นคู่อีวิวไป
มีได้ทันเหรอ
เอา
วันนี้เอาเพื่อ
อุ้ยหน่อยเลยนี่
งูน้อยเฮ้ย
โง่น้อยเลยอันนั้น
สิปล่อยไประบาดนี่ตัวน้อยสิไปนำหมู่อยู่บ่ ย่างทันหมู่อยู่บ่ตัวเกิดมือนี่วะ หืมไปนำหมู่ได้อยู่บ่ มา เออไปนำหมู่เอามาไป ทันหมู่อยู่บ่ เอากินมาชมพู่ มาเด้อมาเด้อจะไปน้ำมูก็ได้มาเด้อ ไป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  ไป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  นี่กับมือ ไป เอา ไปน้ำมูหูอยู่บ่หอดเสือละ <laughs> ลูกคืนมือละ อย่ามาทำร้อนแค่ละ ไปสุมี อืมมาแล้วเว้ย อย่างหอดเสือเนาะ มาเลยกระป๋อม เฮ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่งเสียตีนมันก็ได้เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ว้าสิมาเฮางูนี่ไปไป ไปมือ ว้า ไปมือ มาเฮาแต่งูหน่อย ไปมือเฮินพูด